ในยุคที่เส้นทางอาชีพมันไม่ได้มีแค่ทางตรงอีกต่อไปแล้วคำว่าความสำเร็จหน้าตามันเป็นยังไงกันแน่ วันนี้เราจะมาถอดรหัสชีวิตของคนรุ่นใหม่ ที่ไม่ได้แค่หางานนะครับ แต่กำลังออกแบบชีวิตของตัวเองท่ามกลางโลกที่เปลี่ยนไป
ถ้าจะพูดถึงช่องว่างระหว่างวัยเนี่ย เรื่องนี้น่าจะชัดที่สุดเลยครับ คือความคาดหวังเรื่องอาชีพ ฝั่งหนึ่งก็คือความมั่นคงที่คุ้นเคยกันดี อย่างครู ตำรวจ หรือข้าราชการ แต่อีกฝั่งหนึ่งนี่สิครับ คือโลกใบใหม่ที่ขับเคลื่อนด้วย passion ล้วนๆ ยูทูบเบอร์ ฟรีแลนซ์ หรือแม้แต่เกมเมอร์ อาชีพที่คนรุ่นก่อนอาจจะนึกไม่ถึงเลยด้วยซ้ำ
ส่วนแรกเลย โลกของงานที่เปลี่ยนไป เรามาดูกันดีกว่าครับว่าไอ้ช่องว่างระหว่างความคาดหวังกับความจริงเนี่ย มันท้าทายกรอบคิดเดิมๆของเรายังไงบ้าง
เพื่อเห็นภาพชัดๆ นะครับ เราจะไม่ได้แค่พูดลอยๆ แต่จะพาไปดูเรื่องราวของคนรุ่นใหม่คนหนึ่งเลย เขาคือคุณโฟล์ค ศรัณย์ครับ คนที่จะมาเป็นเคสตัวอย่างให้เราเห็นว่าการออกแบบชีวิตด้วยตัวเองเนี่ย มันเป็นยังไงกันแน่
รู้ไหมครับว่าจุดเปลี่ยนใหญ่ๆ ในชีวิตเนี่ย มันมักจะไม่ได้มาจากแผนการที่ยิ่งใหญ่อะไรเลยนะ สำหรับคุณโฟล์คเองก็เหมือนกัน ทุกอย่างมาเริ่มจากประกายเล็กๆ จากกิจกรรมสนุกๆ ที่โรงเรียน อย่างที่เขาเล่าเลยครับว่า แค่ได้ลองทำครั้งเดียวก็ชอบเลย นี่แหละครับคือพลังของการเจอ passion แบบไม่ทันตั้งตัว
แล้วพอเจอประกายไฟนั้นแล้วเนี่ย เขาก็ไม่ได้เลือกเดินแค่ทางเดียวนะครับ ลองดูพอร์ตงานของเขาสิครับ โอ้โห เป็นทั้งนักแสดง นายแบบ คนเขียนบท ตากล้อง คือทำทุกอย่างตั้งแต่เบื้องหน้ายันเบื้องหลังเลย นี่แหละครับ ภาพจริงของฟรีแลนซ์ยุคนี้เลย ที่ความสำเร็จมันไม่ได้มาจากตำแหน่งงานตำแหน่งเดียวอีกต่อไปแล้ว แต่มาจากทักษะที่มันรอบด้านแบบนี้แหละครับ ทีนี้คำถามที่ตามมาก็คือ แล้วเขาจัดการกับชีวิตที่งานมันหลากหลาย แล้วก็ไม่เป็นเวลาแบบนี้ได้ยังไง คำตอบมันไม่ได้อยู่ที่แค่การทำงานหนักอย่างเดียวนะครับ แต่มันคือพิมพ์เขียวที่เขาออกแบบขึ้นมาเองเลย เป็นระบบที่ดูแลชีวิตทั้งชีวิต ไม่ใช่แค่เรื่องงาน
ไอ้พิมพ์เขียวที่ว่าเนี่ยคือระบบที่มองว่าชีวิตมันต้องไปด้วยกันหมดครับ เขาเชื่อว่าเรื่องงาน เรื่องร่างกาย และก็เรื่องจิตใจเนี่ย มันต้องแข็งแกร่งไปพร้อมๆ กัน เหมือนเป็นเสาหลักสามต้นที่ค้ำชีวิตเขาไว้เลยนะ ซึ่งมันจะค้ำจุนทั้งความสำเร็จและก็ความสุขของเขาไว้ เอาละ เรามาเจาะลึกที่เสาต้นแรกกันก่อนเลยดีกว่าครับ
เรื่องพื้นฐานที่สุดเลยคือเรื่องกิน เรื่องพลังงานนี่แหละครับ คุณโฟล์คเขาไม่ได้กินอะไรไปเรื่อยๆ นะ แต่ทุกมื้อของเขามีเป้าหมายชัดเจนมาก ตอนเช้าก็จะเริ่มแบบเบาๆ สบายๆ พอเที่ยงปุ๊บ จัดเต็มเลยครับ เติมพลังให้สุด แล้วพอตกเย็นก็ค่อยๆ ผ่อนคลายลง เนี่ยแหละครับ วินัยเล็กๆ น้อยๆ ที่มันสร้างความแตกต่างได้แบบมหาศาลเลย แล้วอะไรล่ะที่ทำให้เขาหันมาดูแลร่างกายขนาดนี้ คือเขาเล่าว่าเมื่อก่อนเนี่ยตัวเขาผอมมาก ผอมแบบที่เขาใช้คำว่ามีแต่กระดูกเลยนะ แต่พอได้ไปเห็นพวกนักแสดงนายแบบที่หุ่นดีๆ แข็งแรง มันก็เลยกลายเป็นแรงบันดาลใจครับว่า เออ เราก็อยากจะแข็งแกร่งแบบนั้นบ้าง ซึ่งนี่คือการตั้งเป้าหมายส่วนตัวที่ชัดเจนมากๆเลยนะครับ
แล้วถ้าอยากจะมีร่างกายที่แข็งแรงเนี่ยจำเป็นต้องไปเข้ายิมแพงๆ หรือเปล่า คำตอบของคุณโฟล์คคือ ไม่เลยครับ ดูโปรแกรมของเขาสิ ง่ายมาก ทำได้ที่บ้านเลย มีแต่ท่าพื้นฐานที่มันได้ทุกส่วนของร่างกายจริงๆ เป็นข้อพิสูจน์เลยครับว่าความสม่ำเสมอเนี่ยสำคัญกว่าอุปกรณ์แพงๆ เยอะเลย
โอเค ร่างกายพร้อมแล้ว แล้วจิตใจล่ะ ในโลกของฟรีแลนซ์ที่มันทั้งกดดัน ทั้งไม่แน่นอน เราจะจัดการกับความเครียด แล้วก็ทำให้ตัวเองยังมองเห็นเป้าหมายชัดๆ ได้ยังไง
วิธีดูแลใจของเขาเนี่ย ผมว่าน่าสนใจมาก มันคือการหายตัวไปเลยครับ คือเขาจะเลือกเดินทางไปในที่ที่ไม่มีใครรู้จักเขาเลย เพื่ออะไร ก็เพื่อให้ตัวเองได้เป็นอิสระเต็มที่ ได้อยู่กับความคิดของตัวเองจริง ๆ อย่างที่เขาบอกเลยครับว่ามันคือที่ที่เขาสามารถเป็นตัวของตัวเองได้มากที่สุด เพื่อที่ได้ชาร์จพลังแล้วกลับมาใหม่
เอาละมาถึงจุดสำคัญแล้วครับ เพราะหลายคนอาจจะมองว่าอาชีพฟรีแลนซ์มันไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่ใช่ไหมครับ แล้วคุณโฟล์ควางแผนอนาคตระยะยาวของเขายังไง เขาจะเปลี่ยน passion ในวันนี้ให้กลายเป็นอนาคตที่มั่นคงได้ยังไงกัน
ก้าวแรกของแผนนี้เลยนะ คือการยอมรับความจริงแบบตรงๆ เลยครับ คุณโฟล์คเขารู้ตัวดีว่ารายได้ ณ วันนี้ มันอาจจะยังไม่พอสำหรับเป้าหมายใหญ่ๆ ในอนาคต อย่างการสร้างครอบครัว เพราะฉะนั้นแผนของเขาเนี่ยมันไม่ใช่การมองโลกสวยอย่างเดียว แต่มันตั้งอยู่บนความเป็นจริงล้วนๆ เลย และนี่คือกลยุทธ์ 3 สเต็ปของเขาครับ ไม่ใช่แค่ทำงานรับเงินไปวันๆ นะ แต่เป็นการสร้างสินทรัพย์สำหรับอนาคต สเต็ปแรก สร้างสินทรัพย์ที่จับต้องไม่ได้ก่อน นั่นก็คือชื่อเสียงและคอนเนคชัน สเต็ปที่ 2 พอมีชื่อเสียงแล้ว ก็เปลี่ยนมันเป็นสินทรัพย์ทางการเงิน นั่นคือการสะสมทุน และสุดท้าย เอาทั้งชื่อเสียงและเงินทุนนั่นแหละ ไปต่อยอดทำธุรกิจของตัวเองในอนาคต โห เป็นการวางหมากที่มองการไกลมากๆ เลยครับ
เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันกำลังบอกอะไรกับเราบ้างครับ บทเรียนที่สำคัญที่สุดจากการเดินทางของคุณโฟล์คเนี่ยมันคืออะไร ทั้งสำหรับคนรุ่นใหม่เอง และก็สำหรับรุ่นพ่อรุ่นแม่ที่กำลังมองดูลูกๆ เติบโต
ถ้าจะมีบทเรียนสำคัญที่สุดที่เราได้จากเรื่องนี้ ก็คือชีวิตมันไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวอีกต่อไปแล้วครับ ความสำเร็จในยุคนี้มันคือการทดลอง คือการค้นหาส่วนผสมที่ใช่สำหรับเรา แล้วก็ปรุงชีวิตให้ออกมากลมกล่อมในแบบฉบับของเราเอง ไม่จำเป็นต้องเหมือนใครเลย
สุดท้ายนี้ก็เลยอยากจะขอทิ้งคำถามที่น่าคิดมากๆ ไว้ข้อหนึ่งครับว่า จะเป็นยังไงถ้าเป้าหมายที่แท้จริงในชีวิต มันไม่ใช่แค่การหางาน แต่เป็นการออกแบบชีวิตที่เราอยากจะใช้มันจริงๆ นี่อาจจะเป็นมุมมองใหม่ที่คนทุกรุ่นต้องกลับมาคุยกันแล้วล่ะครับ